โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด คน
โดยมีว่าที่ร้อยตรียุทธพล ฟักมงคล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนได้บริหารจัดการเชิงระบบ พัฒนางานตามวงจรคุณภาพ มีภารกิจด้านการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียนร่วมกันชัดเจน มีการทำงานเป็นทีม ทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งมั่นเสียสละเพื่อประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างแท้จริง ให้บริการทุกคนอย่างเสมอภาค ให้ความช่วยเหลือดูแลนักเรียนทุกคนด้วยความเต็มใจ เอาใจใส่รอบด้าน ด้วยความรักและเมตตาที่มีต่อศิษย์ มีความเป็นกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย และมีความเป็นกันเองต่อผู้บริการ เกิดวัฒนธรรมที่ดีงามในองค์กร โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร ได้ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามวงจรพัฒนาคุณภาพ ด้วยนวัตกรรม อี เอส ที เอ็น คิว Model ขั้นวางแผน P Plan วิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการในการพัฒนา นำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการต่างๆที่เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นดำเนินงาน D Do การดำเนินงานพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรม อี เอส ที เอ็น คิว Model โรงเรียนน่าอยู่ Environment โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คุณหนูปลอดภัย Safety ดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน ผ่านกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย การดูแลด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน ใส่ใจรอบด้าน Take Care ดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และด้านการคุ้มครอง กิจกรรมพาน้องกลับห้องเรียน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมแนะแนว เสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เสริมสร้างวินัยนักเรียนด้วยกระบวนการลูกเสือ ประสานเครือข่าย Network สร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนจากสหวิชาชีพ มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองน่าน อัยการ นิติกร นักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์ เพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เสริมสร้างทักษะชีวิต และการส่งต่อนักเรียนให้กับผู้เชี่ยวชาญภายนอกโรงเรียน ภายใต้คุณภาพ Quality โรงเรียนมีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ครูมืออาชีพ ผู้เรียนดี เก่ง มีความสุข มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขั้นดำเนินงาน C Check คณะทำงานร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามวงจรพัฒนาคุณภาพ พี ดี ซี เอ ด้วยนวัตกรรม อี เอส ที เอ็น คิว ขั้นสรุปและปรับปรุงพัฒนา เอ แอค สะท้อนผลการดำเนินงาน สรุปผลการพัฒนาร่วมกัน และวางแผนพัฒนาต่อเนื่อง เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพ ครูมืออาชีพ ผู้เรียนดี เก่ง มีความสุข มีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนประชาสัมพันธ์การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท ศรีเสริม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Facebook ไลน์ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ่านจอ แอล อี ดี ใช้ Google Form ในการดำเนินงาน เช่น การเยี่ยมบ้านออนไลน์ การรายงานนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนา สอง โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สาม นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้อง คุ้มครอง มีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ สี่ นักเรียนทุกคนมีสมรรถนะสำคัญ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ห้า นักเรียนมีผลงานด้านวิชาการ หก โรงเรียนมีวัฒนธรรมใหม่ในองค์กร มีการเรียนรู้ร่วมกันด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เจ็ด ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมพาน้องกลับห้องเรียน และกิจกรรมส่งน้องถึงฝั่ง โรงเรียนได้รับการยอมรับในวงวิชาการหรือวิชาชีพ หนึ่ง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ระดับชาติครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม สอง รางวัล ไอ คิว เอ Award จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ สาม รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โครงการเด็กดีศรีเสริม รอยรักฮักเมืองน่าน สืบสานวิถีพอเพียง รางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ จากสำนักงานครุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ รางวัลโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ห้า รางวัลรองชนะเลิศ สถานศึกษาดีเด่น ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่